สวัสดีครับค่ะคุณปู่คุณย่าและพี่ๆวัยเก่าของเราทุกคน คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับคะ ว่าไข่ที่เรากินอยู่ทุกวัน กำลังทำอะไรพิเศษอยู่ข้างในร่างกายเราบ้าง หลายคนกังวลมานานว่าไข่อาจไม่ดีต่อหัวใจทำให้พลาดประโยชน์สำคัญไป นี่คือเรื่องจริงที่น่าตกใจที่คุณหมออยากให้รู้ ในฐานะคุณหมอผู้ดูแลสุขภาพมาหลายสิบปีขอบอกเลยว่า ความเชื่อเก่าๆอาจไม่ถูกต้อง วิดีโอนี้จะไขความลับของไข่ทุกฟองทั้งประโยชน์วิธีทานและเคล็ดลับ เพื่อสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคครับค่ะก่อนที่เราจะเจาะลึกคุณหมออยากรู้ว่ามีกี่ท่านที่เคยมีความกังวลเรื่องไข่บ้างถ้าโดนใจพิมพ์ใช่เลยหมอในคอมเมนต์หน่อยนะครับค่ะมาเริ่มเปิดความลับไข่ไปพร้อมกันครับค่ะส่วนที่1ประโยชน์ของการกินไข่ เอาล่ะครับค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเรามาดูประโยชน์ข้อแรกของไข่กันเลยนะครับค่ะ นั่นคือ ไข่คลังพลังงานสารอาหารชั้นยอดครับค่ะ บางทีเราก็มองข้ามไปนะครับค่ะว่าไข่ธรรมดาที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยซ่อนขุมทรัพย์สารอาหารอะไรไว้บ้าง เราอาจจะคิดว่ามันก็แค่กินให้อิ่มไปวันๆใช่ไหมครับคะแต่คุณหมอจะบอกว่าไข่แต่ละฟองไม่ใช่แค่ให้อิ่มนะครับค่ะแต่มันเป็นเหมือนคลังสมบัติที่ร่างกายผู้สูงอายุต้องการมากที่สุดเลยครับค่ะลองคิดดูนะครับค่ะพอเราอายุมากขึ้นร่างกายเราก็เริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆก็ช้าลงมาก การสร้างกล้ามเนื้อใหม่ๆก็ยากขึ้นใช่ไหมครับคะตรงนี้แหละครับค่ะที่ไข่เข้ามามีบทบาทสำคัญเพราะไข่แต่ละฟองมีโปรตีนครบถ้วนประมาณ6กรัมเลยนะครับคะโปรตีนนี้ไม่ใช่โปรตีนธรรมดาแต่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง9ชนิดที่ร่างกายของเราสร้างเองไม่ได้ครับค่ะ เหมือนเราได้บล็อกตัวต่อครบชุดมาสร้างบ้านใหม่ให้แข็งแรงนั่นแหละครับค่ะโปรตีนจากไข่นี่แหละครับค่ะที่จะไปช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอช่วยให้เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายเราเติบโตและคงสภาพที่ดีอยู่เสมอ และช่วยให้ระบบการทำงานของร่างกายเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ติดขัดแต่ไข่ไม่ได้มีแค่โปรตีนนะครับค่ะมันยังเต็มไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญอีกเพียบเลยครับค่ะ มีวิตามิน A ที่สำคัญต่อสายตาของเรายิ่งอายุมากสายตาก็ยิ่งแย่ลงวิตามิน A จะช่วยบำรุงดวงตาให้มองเห็นได้ชัดเจนและยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ป้องกันหวัดป้องกันเชื้อโรคที่เราเจออยู่ทุกวันครับค่ะมีวิตามินดีซึ่งสำคัญต่อกระดูกและฟันของเรามากๆเลยนะครับค่ะวิตามินดีจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้นทำให้กระดูกไม่เปราะไม่บางง่ายๆลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนในวัยสูง อายุด้วยครับค่ะมีวิตามิน B12 ที่ช่วยในการผลิตพลังงานทำให้เราไม่รู้สึกอ่อนเพลียง่ายๆไม่เหนื่อยง่ายเวลาทำกิจกรรมต่างๆและยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงที่สำคัญต่อการลำเลียงออกซิเจนไปทั่วร่างกายด้วยครับค่ะ และยังมีวิตามิน E ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยมเลยนะครับค่ะ วิตามิน E จะช่วยปกป้องเซลล์ของเราจากการถูกทำลาย เปรียบเหมือนมีเกราะป้องกันเซลล์ไม่ให้แก่เร็ว และไม่เสียหายง่ายๆครับค่ะ ด้านแร่ธาตุไข่ก็โดดเด่นไม่แพ้กันครับค่ะ มีซีลีเนียมที่ช่วยต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในร่างกายของเรา มีฟอสฟอรัสที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง และยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งดีต่อสุขภาพหัวใจและสมอง พร้อมทั้งช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วยครับค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารอาหารเด่นอีกตัวที่หลายคนอาจไม่ค่อยรู้จักนั่นคือโคลีนครับค่ะ เป็นสารประกอบสำคัญที่มีบทบาทอย่างยิ่งต่อการทำงานของสมอง ความจำ และการบำรุงรักษาเซลล์ต่างๆ ในร่างกายของเราเลยนะครับค่ะ คุณปู่คุณย่าที่อยากเดินเหินคล่องตัว ไม่ปวดเมื่อยง่ายๆ หรือรู้สึกอ่อนเพลียง่ายๆ ไข่ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะเลยนะครับค่ะ เหมือนมีพลังงานเติมเต็มอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องกังวลว่าวันนี้จะไม่มีแรงทำอะไรเลย คุณหมอจะบอกว่านักโภชนาการทั่วโลกต่างยกให้ไข่เป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบจากธรรมชาติครับค่ะ ไม่ใช่แค่พูดกันเล่นๆนะครับค่ะ แต่เป็นเพราะข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนถึงคุณค่ามหาศาลของมันครับค่ะ คุณหมอจำได้ว่ามีคนไข้คนหนึ่ง คุณลุงมันโพครับ คุณลุงแกเคยบ่นว่า ช่วงหลังๆมานี้เหนื่อยง่าย ไม่มีแรงจะเดินไปจ่ายตลาดไกลๆเลย บางทีก็ รู้สึกท้อแท้ เพราะเมื่อก่อนแกเป็นคนกระฉับกระเฉงมากๆ พอหมอแนะนำให้คุณลุงลองกินไข่ต้มวันละฟองสองฟอง ไม่ต้องกลัวเรื่องไขมันอะไรทั้งนั้น พร้อมกับอธิบายถึงประโยชน์ต่างๆ ที่หมอเล่าไปให้ฟังอย่างละเอียด คุณลุงมานพกก็เชื่อและลองทำตามครับค่ะ ผ่านไปแค่เดือนเดียว คุณลุงมานพกกลับมาที่คลินิกด้วยใบหน้ายิ้มแย้มสดใส แกบอกว่าหมอเอ้ย ตอนนี้ลุงเดินขึ้นบันไดคล่องกว่าเดิมเยอะเลยนะ มีเรี่ยวมีแรงไปไหนมาไหนได้สบาย ไม่ต้องคอยให้ลูกหลานประคองแล้ว รู้สึกเหมือนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเลย เห็นไหมครับคะคุณผู้ชม แค่เพิ่มไข่ต้มสักวันละ1ถึง2ฟองเข้าไปในมื้ออาหารเช้า หรือมื้ออื่นๆ ก็ช่วยบำรุงร่างกายได้ดีมากๆเลยครับค่ะ ถือเป็นแหล่งสารอาหารที่ครบถ้วนและราคาไม่แพง ทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก ถ้าใครได้ฟังแล้วคิดว่าไข่เป็นขุมทรัพย์จริงๆ เป็นอาหารชั้นเลิศที่ช่วยบำรุงร่างกายเราได้ทุกส่วน พิมพ์คำว่าขุมทรัพย์มาในช่องคอมเมนต์หน่อยนะครับคะคุณหมออยากรู้ว่ามีคนเห็นคุณค่าของไข่เหมือนคุณหมอหรือเปล่า ส่วนที่ 2 วิธีการปรุงไข่ที่ดีที่สุด เอาล่ะครับค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เราได้รู้ไปแล้วว่าไข่มีประโยชน์มากมายต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างนะครับคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานบำรุงสมอง สายตา หรือแม้แต่หัวใจ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วเราควรจะปรุงไข่อย่างไร ถึงจะได้รับประโยชน์จากมันมากที่สุด และดีต่อสุขภาพวัยเก่าของเราที่สุด คุณหมอมี 3 วิธีง่ายๆ ที่อยากแนะนำครับค่ะ เรามาดูวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมไข่ต้มกันก่อนนะครับฮะบางทีเราก็อาจจะเคยทำไข่เจียว หรือไข่ดาวแบบใช้น้ำมันเยอะๆ ซึ่งอาจจะเพิ่มไขมันที่ไม่จำเป็นใช่ไหมครับคะการปรุงแบบนั้นอาจจะอร่อยถูกปาก แต่คุณหมออยากแนะนำว่าการต้มไข่นี่แหละครับค่ะ คือวิธีที่เรียบง่าย สะอาด และรักษาสารอาหารได้ดีที่สุดเลยนะครับค่ะ การต้มจะช่วยรักษาวิตามินสำคัญที่อยู่ในไข่แดงไว้ได้อย่างครบถ้วน โดยที่เราไม่ต้องเติมไขมันส่วนเกินเข้าไปเลยครับค่ะ สำหรับผู้สูงอายุอย่างเราการกินอะไรที่ง่ายๆและดีต่อสุขภาพโดยไม่ต้องกังวลเรื่องไขมันส่วนเกินถือเป็นเรื่องสำคัญมากครับค่ะที่สำคัญคือกินแล้วสบายท้องไม่รู้สึกเลี่ยนแถมยังรู้สึกอิ่มกำลังดีอีกด้วยครับค่ะนักโภชนาการหลายท่านทั่วโลกต่างก็แนะนำให้กินไข่ต้มเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับค่ะ คุณหมอจำได้ว่าคุณยายเพลินแกชอบกินไข่ต้มทุกเช้าแกบอกว่ากินง่ายสบายท้องแล้วก็รู้สึกอิ่มนานไม่ต้องไปหาอะไรกินจุบจิบช่วงสายๆเลยแค่ต้มไข่ให้สุกพอดีต้ม ไม่แข็งจนเกินไปง่ายๆแค่นี้ก็ได้รับประโยชน์จากไข่ไปเต็มๆแล้วครับค่ะลองทำดูนะครับค่ะต่อไปเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมไข่ไข่ลวกหรือไข่ดาวน้ำครับค่ะบางคนอาจจะไม่ชอบไข่ต้มที่สุกแข็งเกินไปแต่ก็ไม่อยากใช้น้ำมันเยอะๆใช่ไหมครับค่ะวิธีการปรุงแบบนุ่มนวลนี้แหละครับค่ะที่จะช่วยรักษาสารอาหารที่ไวต่อความร้อนเช่นสารลูทีนซึ่งสำคัญต่อสายตาของเรามากๆให้คงอยู่ได้ดีเยี่ยมเลยนะครับค่ะคุณหมอเคยเล่าไปแล้วว่าลูทีนช่วยปกป้องดวงตาของเราจากแสงสีฟ้าและลดความเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อม การทำไข่ลวกหรือไข่ดาวน้ำจึงดีต่อผู้สูงอายุที่อาจจะมีปัญหาเรื่องฟันหรือไม่ชอบอาหารที่แข็งเกินไป เพราะเนื้อไข่จะนุ่มนวลกลืนง่าย สบายคอครับค่ะ คุณหมอเคยเห็นคุณป้าสมจิตแกชอบกินไข่ลวกกับข้าวต้มทุกเช้าแกบอกว่าได้ประโยชน์ดีแถมกินง่าย ไม่ต้องเคี้ยวเยอะเลยครับค่ะลองทำไข่ลวก หรือไข่ดาวน้ำดูนะครับค่ะกินคู่กับขนมปังโฮลวีตหรือใส่ในสลัดก็อร่อยและได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยครับค่ะ และอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบรสชาติของไข่เจียวหรือไข่คนนะครับค่ะนั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในการเตรียมไข่ ไข่คนกับน้ำมันมะกอกครับค่ะถ้าคุณผู้ชมชอบกินไข่คนหรือไข่เจียวแต่ก็กังวลเรื่องน้ำมันเยอะๆทำยังไงดีล่ะครับคะคุณหมอแนะนำให้ลองเปลี่ยนมาใช้น้ำมันมะกอกแทนเนยหรือน้ำมันพืชทั่วไปดูนะครับค่ะ น้ำมันมะกอกเป็นไขมันดีดีต่อหัวใจผู้สูงอายุมากๆเลยครับค่ะแถมเรายังสามารถใส่ผักอย่างผักโขมมะเขือเทศ หรือเห็ดลงไปด้วยจะช่วยเพิ่มรสชาติให้ไข่คนของเราอร่อยขึ้น และที่สำคัญคือได้ใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มอีกด้วยครับค่ะเรียกว่าได้ประโยชน์หลายต่อเลยคุณลุงชัยวัฒน์ที่คุณหมอรู้จักแกชอบทำไข่คนใส่ผักโขมกับน้ำมันมะกอกเป็นอาหารเช้าแกบอกว่าทำง่ายอร่อยแล้วก็รู้สึกได้กินผักเยอะขึ้นด้วยแถมยังดีต่อสุขภาพหัวใจของแกอีกด้วยครับค่ะวิธีการง่ายๆเหล่านี้จะช่วยเพิ่มประโยชน์ทางโภชนาการของไข่ให้สูงสุดในขณะที่ยังคงทำให้มื้ออาหารของคุณผู้ชม อร่อยและดีต่อสุขภาพครับค่ะเลือกวิธีที่ชอบแล้วลองทำดูนะครับค่ะ ส่วนที่ 3 ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่อใช้ไข่ เอาล่ะครับค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเราได้รู้ถึงประโยชน์มหาศาลของไข่ และวิธีปรุงไข่ที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับคะทีนี้เรามาดูกันว่ามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่เรามักจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งอาจจะทำให้คุณค่าของไข่ลดลง หรือแย่กว่านั้น อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราได้เลยนะครับคะคุณหมออยากให้ทุกคนใส่ใจตรงนี้นิดนึง เพื่อที่เราจะได้กินไข่ได้อย่างปลอดภัย และได้ประโยชน์สูงสุดครับค่ะ ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง เปลือกไข่ร้าวแตก ข้อผิดพลาดแรกที่คุณหมออยากเตือนนะครับคะบางทีเราซื้อไข่มาแล้วไม่ทันได้สังเกตว่าเปลือกไข่มันมีรอยร้าวเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับคะ ดูเผินๆอาจจะคิดว่าไม่เป็นไร แต่คุณหมอขอเตือนว่าเปลือกไข่ที่ร้าวหรือแตกนี่แหละครับค่ะ อาจทำให้แบคทีเรียอันตรายอย่างซาลโมเนลาที่อยู่บนผิวเปลือกไข่ด้านนอก ซึมเข้าไปในไข่ด้านในได้ง่ายๆเลยนะครับค่ะ ซึ่งเจ้าแบคทีเรียตัวนี้เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรามากๆเลยครับค่ะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุอย่างเราๆที่ภูมิคุ้มกันร่างกายเริ่มอ่อนแอ หากได้รับเชื้อโรคเหล่านี้เข้าไป อาจจะป่วยหนักได้ง่ายกว่าคนวัยหนุ่มสาวนะครับค่ะ มีโอกาสท้องเสียรุนแรง มีไข้สูง หรือปวดท้องอย่างหนักได้เลยครับค่ะ คุณหมอจำได้ว่าเคยมีคนไข้คนหนึ่ง คุณป้าจำเนียนครับค่ะ แกเคยท้องเสียหนักมากจนต้องเข้าโรงพยาบาล เพราะเผลอเอาไข่ที่มีรอยร้าวไปทำอาหารกินเองที่บ้าน ตอนนั้นคุณหมอต้องรีบดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับค่ะเพราะเกือบจะขาดน้ำและอ่อนเพลียมาก ดังนั้นคุณผู้ชมควรตรวจสอบไข่ก่อนนำมาปรุงอาหารเสมอเลยนะครับค่ะเลือกไข่ที่เปลือกเรียบไม่มีรอยร้าว หรือรอยแตกนะครับค่ะเพื่อความปลอดภัยของเราเอง ไข่ที่ดีต้องมาจากเปลือกที่สมบูรณ์เท่านั้นครับค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับค่ะ ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง การจัดการที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ข้อผิดพลาดต่อไปที่หลายคนมองข้ามก็คือ หลังจากจับไข่ที่ยังไม่ได้ล้าง คุณผู้ชมล้างมือทันทีเลยไหมครับค่ะ คุณหมออยากจะย้ำว่าเปลือกไข่ดิบอาจมีเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็นติดอยู่ได้นะครับค่ะ หากเราจับไข่แล้วไม่ได้ล้างมือให้สะอาดก่อนไปจับอาหารอื่นๆ หรือภาชนะอื่นๆ เชื้อโรคเหล่านั้น ก็จะไปปนเปื้อนสิ่งของเหล่านั้นได้ครับค่ะ ซึ่งทางการแพทย์เราเรียกว่าการปนเปื้อนข้ามครับค่ะ พอเชื้อโรคไปอยู่ที่อื่นแล้ว เราอาจจะเผลอเอาเข้าปาก หรือไปปนเปื้อนอาหารที่เรากำลังจะกินได้ครับค่ะ สำหรับผู้สูงอายุอย่างเราๆที่ระบบภูมิคุ้มกันไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน การปนเปื้อนข้ามแบบนี้แหละครับค่ะ ที่ทำให้เราเสี่ยงต่อการเป็นอาหารเป็นพิษ ท้องเสีย หรือไม่สบายตัวได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับค่ะ นี่คือหลักสุขอนามัยพื้นฐานที่ทุกคนควรทำตามนะครับค่ะ คุณหมอจำได้ว่าคุณตาสนิทที่เป็นคนไข้คุณหมอ แกชอบทำอาหารเองที่บ้าน และแกจะระมัดระวังเรื่องความสะอาดมากๆเลยครับค่ะ แกจะล้างมือด้วยสบู่ และน้ำเปล่าทุกครั้งหลังจับไข่ดิบ หรือสัมผัสเปลือกไข่เสมอ คุณหมอคิดว่าคุณตาสนิทเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ที่เราควรทำตามนะครับค่ะ เพราะการจัดการที่ถูกสุขลักษณะ คือส่วนหนึ่งของการเตรียมอาหารที่ดีจากไข่ เพื่อให้เราได้กินไข่อย่างปลอดภัย และได้ประโยชน์เต็มที่ครับค่ะ เป็นเรื่องเล็กๆที่สำคัญมากๆเลยนะครับค่ะ ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง ใช้ไข่เก่า คุณผู้ชมเคยมีไข่ที่เก็บไว้ในตู้เย็นนานแล้ว ไม่แน่ใจว่ายังสดอยู่ไหมบ้างไหมครับคะบางทีเราก็ซื้อมาเยอะแล้ว ลืมไปว่ามีอยู่ในตู้เย็นแล้ว หรือบางทีก็เก็บไว้นานเกินไป คุณหมออยากบอกว่าไข่เก่าคุณภาพจะลดลงนะครับคะและที่สำคัญคืออาจจะไม่ปลอดภัยในการบริโภคด้วย เพราะมันเสี่ยงต่อการเน่าเสีย และการติดเชื้อแบคทีเรียที่อาจจะเติบโตขึ้นภายในไข่ได้ครับค่ะสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราๆควรได้รับประทานอาหารที่สดใหม่และมีคุณภาพดีที่สุดเพื่อรักษาสุขภาพนะครับค่ะ เพราะร่างกายของเราต้องการสารอาหารที่สมบูรณ์และไม่มีสิ่งปนเปื้อนที่จะมาทำร้ายเราครับค่ะ ถ้ากินไข่เก่าเข้าไป อาจจะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ มีกลิ่นเหม็น หรือรสชาติไม่ดี กินแล้วไม่อร่อย ไม่สบายท้องได้ครับค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่รู้ว่าไข่สดหรือไม่นะครับค่ะ มีวิธีทดสอบความสดของไข่ที่ง่ายมากๆเลยครับค่ะ คุณหมอนำไข่เก่าไปทดสอบให้คุณผู้ชมดูได้เลยนะครับค่ะ แค่เอาไข่ไปใส่ในน้ำเปล่า ถ้าไข่สดจะจมลงก้นภาชนะครับค่ะ แต่ถ้าไข่เก่าจะลอยขึ้นมาเหนือน้ำลองไปทำตามกันดูได้เลยนะครับค่ะ วิธีนี้จะช่วยให้เรามั่นใจว่าไข่ที่เรากำลังจะนำมาปรุงอาหารนั้น สดใหม่และปลอดภัยแน่นอนครับค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราลองทดสอบความสดของไข่ดูนะครับค่ะ ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง ปรุงไข่นานเกินไป ข้อผิดพลาดสุดท้ายที่คุณหมออยากจะพูดถึงคือ การปรุงไข่นานเกินไปครับค่ะคุณผู้ชม หลายท่านอาจจะชอบกินไข่ต้มแบบสุกแป๊ะๆสุกแข็งๆเลยใช่ไหมครับค่ะ หรือบางทีก็เผลอทิ้งไว้บนเตานานเกินไปจนไข่แดงเปลี่ยนเป็นสีเขียว นั่นแสดงว่าคุณผู้ชมปรุงไข่นานเกินไปแล้วนะครับค่ะ การใช้ความร้อนสูงเป็นเวลานานเกินไปจะทำลายสารอาหารบางชนิด ที่สำคัญในไข่ได้ครับค่ะ โดยเฉพาะสารลูทีน ซึ่งคุณหมอเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว ว่าสำคัญต่อสายตาของเรามากๆเลยนะครับค่ะ ลูทีนจะช่วยปกป้องดวงตาของเราจากแสงสีฟ้า และช่วยลดความเสี่ยงของโรคจอประสาทตาเสื่อมตามอายุครับค่ะ สารอาหารเหล่านี้สำคัญต่อร่างกายที่ร่วงโรยตามวัยของเรานะครับค่ะ การรักษามันไว้ให้มากที่สุดจึงเป็นสิ่งที่ดี คุณหมอจำได้ว่าคุณป้าอานไทยเคยเป็นห่วงเรื่องต้อกระจกมาก แกก็ปรับมาทานไข่ต้มยางมะตูมบ้าง หรือไข่ลวกบ้างสลับกันไป แกบอกว่าพยายามไม่ต้มไข่นานเกินไป เพื่อให้ได้ประโยชน์จากลูทีนมากที่สุดครับค่ะ การปรุงไข่อย่างถูกวิธีจึงช่วยให้ไข่ยังคงเป็นแหล่งสารอาหารที่ทรงคุณค่าได้อย่างเต็มที่นะครับค่ะ ดังนั้นลองปรับวิธีต้มไข่ให้ไข่แดงยังนุ่มๆเยิ้มๆดูนะครับค่ะเพื่อรับประโยชน์จากไข่ให้ได้มากที่สุดครับค่ะ ส่วนที่ 4 ไข่ประเภทอื่นๆที่น่าสนใจ เอาล่ะครับค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเราได้รู้ถึงประโยชน์ของไข่ไก่ และการปรุงที่ถูกต้องไปแล้วนะครับค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไข่ไม่ได้มีแค่ไข่ไก่อย่างเดียว ยังมีไข่ประเภทอื่นๆที่น่าสนใจและมีประโยชน์เฉพาะตัวที่เหมาะกับเราๆอีกด้วยครับค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไข่ไก่คุณผู้ชม คุ้นเคยกับไข่ไก่มากที่สุดใช่ไหมครับคะ หาซื้อง่ายราคาไม่แพงแต่คุณค่าทางโภชนาการอัดแน่นเต็มฟองครับค่ะมีวิตามิน B12 สูงอาจจะป่วยหนักได้ง่ายกว่าคนวัยหนุ่มสาวนะครับค่ะ มีโอกาสท้องเสียรุนแรงมีไข้สูงหรือปวดท้องอย่างหนักได้เลยครับค่ะ คุณหมอจำได้ว่าเคยมีคนไข้คนหนึ่งคุณป้าจำเนียนครับค่ะแกเคยท้องเสียหนักมากจนต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะเผลอเอาไข่ที่มีรอยร้าวไปทำอาหารกินเองที่บ้านตอนนั้นคุณหมอต้องรีบดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับค่ะเพราะเกือบจะขาดน้ำและอ่อนเพลียมากดังนั้นคุณผู้ชมควรตรวจสอบไข่ก่อนนำมาปรุงอาหารเสมอเลยนะครับค่ะเลือกไข่ที่เปลือกเรียบไม่มีรอยร้าว หรือรอยแตกนะครับค่ะเพื่อความปลอดภัยของเราเอง อุดมไปด้วยธาตุเหล็กและฟอสฟอรัสธาตุเหล็กสำคัญต่อผู้สูงอายุที่บางครั้งอาจมีภาวะเลือดจางหรือรู้สึกอ่อนเพลีย ฟอสฟอรัสก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงครับค่ะ ขนาดเล็กของไข่นกกระทาทำให้กินง่ายไม่รู้สึกอิ่มแน่นเกินไป เหมาะสำหรับเป็นของว่าง หรือใส่ในสลัดคุณหมอเคยเห็นคุณหนูนาหลานคุณหมอชอบกินไข่นกกระทามากๆเพราะมันน่ารักฟองเล็กๆกินง่ายดีถ้าคุณผู้ชมเบื่อไข่ไก่หรืออยากลองอะไรใหม่ๆลองไข่นกกระทาดูนะครับคะ และสุดท้ายนะครับคะเรามาดูไข่เป็ดกันบ้างบางคนอาจจะชอบไข่เป็ดสำคัญต่อเม็ดเลือดแดงและระบบประสาทของผู้สูงอายุที่มักดูดซึมได้ไม่ดีเท่าเดิมซีลีเนียมช่วยเสริมภูมิคุ้มกันและโปรตีนคุณภาพสูงก็ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อทำให้เรามีเรี่ยวแรงเดินเหินคล่องตัวไม่ปวดเมื่อยง่ายๆคุณหมอจำได้ว่าคุณยายเจริญ แกไปตลาดทุกวันก็ต้องมีไข่ไก่ ติดตะกร้ากลับมาเสมอแกบอกว่ามันเป็นอาหารหลักที่ขาดไม่ได้เลยไข่ไก่จึงเป็นทางเลือกที่ดีและง่ายที่สุดสำหรับทุกคนครับค่ะ ทีนี้เราลองมาดูไข่ฟองเล็กๆอย่างไข่นกกระทากันบ้างนะครับค่ะถึงแม้จะดูเล็กจิ๋ว แต่คุณค่าทางอาหารไม่จิ๋วเลยครับค่ะไข่แต่ละชนิดมีประโยชน์ที่เป็นเอกลักษณ์ลองเลือกชนิดที่เหมาะกับอาหารและรสนิยมของคุณผู้ชมได้เลยนะครับค่ะ ส่วนที่ 5 ทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ทานไข่ เอาละครับค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เราได้รู้ถึงคุณค่าของไข่หลากหลายชนิดไปแล้วนะครับค่ะแต่คุณหมอเข้าใจดีว่าบางท่านอาจจะไม่สามารถกินไข่ได้อาจจะแพ้ไข่หรือไม่กินไข่ด้วยเหตุผลส่วนตัวใช่ไหมครับคะไม่ต้องกังวลไปนะครับคะคุณหมอมีทางเลือกดีๆมาให้เพื่อให้คุณผู้ชมยังคงได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ไม่แพ้กันเลยครับค่ะ ทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่กินไข่ เมล็ดเจีย ถ้าคุณผู้ชมไม่สามารถกินไข่ได้เมล็ดเจียคือทางเลือกที่ดีครับค่ะแค่ผสมเมล็ดเจีย1ช้อนโต๊ะกับน้ำ3ช้อนโต๊ะทิ้งไว้สักครู่ จะได้เนื้อสัมผัสคล้ายเจลนำไปใช้แทนไข่ในการอบขนมได้เลยนะครับคะ คุณครูมาลี คนไข้คุณหมอแกแพ้ไข่ ก็ใช้เมล็ดเจียแทนไข่ในการทำขนมปังโฮมเมด แกบอกว่าเนื้อสัมผัสดีมากแถมยังได้ใยอาหารและโอเมก้า 3 เพิ่มเติมด้วยครับค่ะ ทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่กินไข่ กล้วยบด อีกทางเลือกง่ายๆ จากผลไม้ใกล้ตัวเราครับค่ะ กล้วยบดสามารถใช้แทนไข่ในของหวานได้ดี เช่น คุกกี้ หรือมัฟฟินแค่ใช้กล้วย 1. ลูกบดละเอียด แทนไข่ 1. ฟองครับค่ะ คุณป้าวิภาชอบทำมัฟฟินกล้วยให้หลานๆกิน แกก็ใช้กล้วยบดแทนไข่ทำออกมาแล้วอร่อย นุ่มนวลลีเลยครับค่ะ ทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่กินไข่ ซอสแอปเปิลไม่หวาน ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ขนมที่ชุ่มชื้น แต่ไม่อยากใช้ไข่ซอสแอปเปิลไม่หวานก็ช่วยได้นะครับค่ะ ใช้ประมาณ 14 ถ้วยตวงแทนไข่1ฟอง จะช่วยให้ขนมมอบต่างๆ นุ่มฟูน่ารับประทาน คุณยายภารณี ก็ชอบใช้ซอสแอปเปิลแทนไข่ในการทำเค้ก แกบอกว่าเค้กจะนุ่มและหอมมากครับค่ะ ทางเลือกสำหรับผู้ที่ไม่กินไข่ เต้าหู้ ถั่วลูกไก่ หรือถั่วเลนทิล สำหรับอาหารคาวหรือคนที่ต้องการโปรตีนจากพืชแทนไข่ทางเลือกเหล่านี้ ก็มีคุณค่าไม่แพ้กันเลยครับค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้ ถั่วลูกไก่ หรือถั่วเลนทิลล้วนเป็นแหล่งโปรตีนจากพืชที่ดีเยี่ยม สามารถนำมาทำเป็นเมนูหลากหลายได้ คุณลุงมานะ ที่เป็นมังสวิรัติแกก็จะใช้เต้าหู้หรือถั่วต่างๆ มาทำอาหารแทน คุณลุงมานะก็ยังแข็งแรงดีครับค่ะ ทางเลือกเหล่านี้ช่วยให้คุณผู้ชมสามารถปรุงอาหาร โดยไม่ใช้ไข่ได้ง่าย ๆ ในขณะที่ยังคงได้รับสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่างครบถ้วนครับค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับค่ะ เรื่องของคุณยายสมสารี เป็นข้อพิสูจน์ที่ดีว่าไข่คือขุมทรัพย์ การกินไข่ทุกวันช่วยบำรุงสมอง สายตา หัวใจ และเสริมสร้างพลังให้ชีวิตในวัยเก่าของเราครับค่ะ ตอนนี้คุณหมออยากถามคำถามสำคัญหนึ่งข้อ คุณผู้ชมจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับตัวเอง หลังจากดูวิดีโอนี้จบไปแล้ว จะเป็นการเริ่มกินไข่ต้มวันละฟอง หรือแค่เลือกไข่สดก็ได้ครับค่ะ ช่วยแบ่งปันคำมั่นสัญญาของตัวเองลงในคอมเมนต์หน่อยนะครับค่ะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ กดไลค์ และกดติดตามเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคนรักสุขภาพวัยเก่าของเรานะครับค่ะ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยครับค่ะ คุณหมอขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับค่ะ แล้วพบกันใหม่ครับค่ะ